สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูเนื้อทอดกระเทียมนะคะ หั่นตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ ก็จะหนาประมาณนี้นะคะ เนื้อที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปรุงรส เรามาเริ่มหมักเนื้อนะคะ เราก็ต้องเตรียมเครื่องหมักก่อน เครื่องหมักก็จะมีพริกไทย มาปรุงรสเนื้อก่อนนะคะ ใส่พริกไทย ใส่เกลือ เอาเกลือละเอียดนะ เขาจะได้เข้าเครื่อง ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว โอเค จากนั้นเราก็ตำลูกผักชีนะคะ พอแตกๆ จะ โอเค ได้เลยนะคะ วิธีหมักเนื้อทอด เนื้อของเรานะคะ ที่เราผสมเครื่องปรุงไว้ จากนั้นเราก็ซีลและก็นำเข้าตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราก็นำกระเทียมสดนะคะ มาตำเพื่อที่จะเอาไปเจียว ตำหยาบๆนะคะ ประมาณนี้ เราก็นำกระเทียมมาเจียวนะคะ ใส่น้ำมันสะอาดนะ น้ำมันใหม่
หอมมากเลยครับ
กระเทียมนะคะ เวลาเจียวดูให้พอสีเหลืองเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ประมาณนี้ปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้เราไม่เอาน้ำมันเราจะเอาแต่กระเทียม ค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่เราเจียวไว้นะ ฟังเสียงกรอบ โอเค เราก็เอาน้ำมันที่ทอดกระเทียมนะคะ ทอดเนื้อ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำมันลงไป แบบนี้เลยค่ะ ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เวลาทอด เนื้อนะคะ นำลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดทีเดียวหมดเลย ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ทอดเนื้อให้ได้สีประมาณนี้นะคะ
สวยมาก
ใช่ สุกกำลังดี ตักใส่สัก ตักแล้วก็สะเด็ดน้ำมันด้วยค่ะ โรยกระเทียมเจียวนะคะ โอ้ยน่ากินมากทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อทอดกระเทียมเจียวหอมๆนะคะ บอกเลยสูตรนี้เด็ดเด็ดมาก <laughs> อย่าลืมนะคะ ลองทำตามกันดูได้ค่ะ สูตรนี้อร่อย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ